คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรง กับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกท่านมายังรายการทอล์คกัน ซันเดย์ พบกับเราสองคนนะครับวรรณชัย ชิทวงศ์และพิสุทธิ์วาทินีห้วยแสนกับการพูดคุยในหลากหลายมิติในเรื่องของประเด็นทางสังคมและความรู้กับแขกรับเชิญประจำสัปดาห์ของเราในช่วงค่ำๆวันอาทิตย์วันนี้แหละครับวันนี้วันอาทิตย์ทั้งทีพาไปเที่ยวภูกระดึงนะครับพาไปส่องดูว่าภูกระดึงในวันนี้เนี่ย กับโครงการสร้างกระเช้านะครับคืบหน้าไปถึงไหนแล้วแล้วมีการประเมินเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนพี่น้องชาวไทยได้อย่างไรว่ากระเช้าที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็จะยังประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ยังประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจได้จริงๆวันนี้ตัวจริงเสียงจริง ผู้ที่บริหารหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผู้อำนวยการอพท.นะครับเราคุ้นเคยกันดีขออนุญาตเรียกว่าพี่ตั้นนะครับศิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรเป็นแขกรับเชิญมาคุยกับเราในวันนี้ครับพี่สุดเองก็มีโอกาสได้เดินทางไปลงพื้นที่ด้วยนี่
ใช่ค่ะ ก็เป็นอะไรที่ พิสูจน์ก็อยากจะไปพิสูจน์นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราพูดกันในเรื่องของความเขาเรียกอะไรความเป็นผลกระทบอะความสิ่งแวดล้อมเอ่ยหรืออะไรต่างๆที่เรากังขากันหรือสงสัย พิสุทธิ์ก็อยากจะเข้าไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงมีการจัดการอย่างไร วันนี้จริงๆแล้วพอลงพื้นที่ก็เราได้รับคำตอบมาในระดับหนึ่งแล้วสำหรับพิสุทธิ์นะก็เลยเชิญทางผอ.มาพูดคุยให้เห็นอีกครั้งหนึ่งคือให้ทางผู้ฟังผู้ชมเนี่ยจินตนาการไปพร้อมกันว่า
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งพิสุทธิ์อัพคลิปของพิสุทธิ์ไปนะมีคนเข้ามาสนใจมากๆ
โอ้โหน่าสนจริงๆเพราะว่าภูกระดึงนี่คือแหล่งเที่ยวธรรมชาติที่คลาสสิกแล้วก็อยู่ยงคู่กับคนไทยมายาวนานจริงแล้ววันนี้ไปถึงจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญด้วยเปลี่ยนผ่านไปถึงจุดที่เรียกได้ว่าน่าจะสร้างประโยชน์แล้วก็สร้างความสุขให้คนได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นด้วยเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ การพูดคุยกันระหว่างเราสองคนกับผู้อำนวยการผอ.พี่ตั้นครับศิริปกรณ์เชี่ยวสมุทร
ค่ะ
ก็ถือโอกาสสวัสดีก่อนเลยนะครับ สวัสดีทั้งคุณสุดคุณตีแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ความคืบหน้ากระเช้าภูกระดึงยังยืนยันว่าเรายังเดินหน้าอย่างเต็มที่ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ เป็นที่มาว่าทำไมเมื่อวันที่8นะครับที่ผ่านมาตุลาคมเนี้ยเรามีการจัดประชุมคณะกรรมการหรือคณะบอร์ดของอพท.สัญจรไปที่เชียงคานที่จังหวัดเลยและภูกระดึงเลย แล้วโอกาสเดียวกันเนี้ยก็เชิญท่านสื่อมวลชน ซึ่งรวมคุณสุดร่วมเดินทางไปด้วย ไปรับฟังตรงๆกันเลยครับ จากทางเจ้าของพื้นที่จากภาคพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐและเอกชน ว่าจริงๆแล้วปัจจุบัน เขามีความรู้สึกยังไงกับกระเช้าภูกระดึงนะครับจะได้มาเล่าสู่กันฟังวันนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะพี่ พอพี่ตั้นครับพอ สุดลงพื้นที่วันที่ เราลงพื้นที่กันเนี่ย ความที่ผู้ประกอบการเอ่ยหรือ ทั้ง ชุมชนในพื้นที่ เขาสนับสนุนมากๆเลยตรงส่วนนี้เนี่ยแปลกใจมากค่ะว่าการทลายเขาเรียกความคิดใหม่ทำใหม่ตรงส่วนนี้เนี่ยมันดำเนินมาจนถึงวันที่ทางพี่ตั้นมารับผิดชอบเป็นผู้อำนวยการอปทเนี่ยตรงส่วนนี้พี่ตั้นเล่าเส้นทางตรงนี้ได้ไหมคะจนมาถึงจุดที่วันที่8ที่เราลงพื้นที่กันไปอะค่ะ
ได้เลยครับก็อย่างที่ทราบนะครับผมมารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการอปทเนี่ยได้นี่จะเข้าเดือนที่6แล้วและตลอด5เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไปที่ภูกระดึงมา5ครั้งแล้วโดยเฉลี่ยคือเดือนละครั้งนะครับลงไปตลอดผมก็จะเล่าย้อนนิดนึงนะครับอปท.เราภาพรวมภาพใหญ่เราก่อตั้งในปี
ค่ะ ค่ะ
2546 อันนี้ย้อนไปนิดเดียว 22 ปีแล้วแต่อปท.ที่จังหวัดเลยเนี่ยเราจัดตั้งขึ้นในปี
ค่ะ
2554 ครับ 2554 จัดตั้งอปท.เลยปุ๊บพอปี 2555 ครม.สมัยนั้นมีมติออกมาเลย
ค่ะ
ว่าในการจัดตั้งอปท.จังหวัดเลยเนี่ยทำ3เรื่องหลักนะก็คือเรื่องของ1กระจายรายได้ให้ได้2เพิ่มวันพักเฉลี่ยนักท่องเที่ยวแล้วก็3เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน จากโจทย์ตรงนี้เอ๊ะทำยังไงที่จะเรียกว่ากระจายรายได้ไปยังที่อื่นเพิ่มวันพักเฉลี่ยแล้วก็3เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านนะครับนโยบายสั้นๆแบบนี้ก็เลยนึกถึงว่าจังหวัดเลยมีเสน่ห์ภูต่างๆมากมายชุมชนที่มีเสน่ห์มากมายเช่นการฐานทุนวัฒนธรรมดีฐานทุนธรรมชาติดีบุคลากรก็ดีแต่อาจจะยังขาดแม่เหล็ก แม่เหล็กในที่นี้ผมหมายถึงสิ่งที่จะดึงดูดเชิญชวนทุกคนให้มาท่องเที่ยวภูกระดึงได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเปลี่ยนประสบการณ์ในทุกช่วงฤดูกาลนะครับก็เลยครม.ในปี 2555 ก็เลยอนุมัติให้อปท.เนี่ยครั้งแรกเลยนะฮะย้อนไปในยุคนั้นให้ทำการศึกษาผลกระทบความเป็นไปได้ในการสร้างกระเช้าภูกระดึงพอเริ่มปี 2515 ปุ๊บอปท.ก็รับดำเนินการตามมติครม.คุยกับพื้นที่ครับประชาชนภาคพี่น้องวันนั้นแน่นอนครับหลายท่านจะมองว่ากระเช้าจะเป็นสิ่งที่ทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไหมสร้างแล้วเขาจะเสียอาชีพเสียรายได้ไหมแน่นอนครับแรกๆอาจจะมีพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่ที่อาจจะไม่เห็นด้วยค่อนข้างเรียกว่าอาจจะเยอะนะครับจนกระทั่งเราก็มีการพูดคุยประสานงานต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาเกิดความชัดเจนขึ้นเนี่ยในปี 2565 10 ปีถัดมาครับเราได้รับงบประมาณจัดสรรจากมติครม.อีกครั้งหนึ่งว่าให้อปท.ที่เดิมของเราเนี้ยไปศึกษาเรื่อง EIA ให้เด่นชัดซิให้ชัดเจน EIA เนี่ยภาษาอังกฤษนิดเดียวคือ Environment เรื่องของ Impact แล้วก็ Assessment เป็นเรื่องของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแน่นอนประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมไม่ได้เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวครับความเห็นผู้คนด้วย นะครับสิ่งที่ได้ผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจด้วยวัฒนธรรมด้วยก็ทำควบคู่กันนะครับแต่หลักคือเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นตัวตั้ง เสร็จปุ๊บในปี 65 เราก็ศึกษา EA ไปได้จนระดับหนึ่งแล้วผ่านไปในปี 2567 ครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงต้น 68 เนี่ยทางสำนักงบประมาณเองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านก็ช่วยครับท่านก็บอกว่าเอ๊ะ ในการทำ EA เนี่ยถึงแม้จะสำเร็จมามันต้องมีอีกชุดหนึ่งมาประกบก็คือแบบร่างของกระเช้าภูกระดึง แบบร่างนี้มันจะประกบร่างกับผลศึกษาวิจัยด้านธรรมชาติสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่างๆแล้วก็จะได้เสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการชำนาญการซึ่งมีทั้งรัฐเอกชนภายใต้การดูแลของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนาะมันก็ไล่เรียงมาแต่นี้ในภาคพี่น้องประชาชนน่ะเขาก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันนะครับเขามีชุดที่เรียกว่าคณะกรรมการรณรงค์กระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงเนาะแล้วก็มันก็คือการรวมตัวของพี่น้องประชาชนนั่นแหละพ่อเฒ่าพ่อแก่เขาบอกว่าเขารณรงค์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปี55
อืม
10กว่าปีแล้วจริงๆแล้วอยากได้ตั้งแต่20ปีที่แล้ว
อืม
นะครับเขา ก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยบ้างจนหลังๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาเริ่มเห็นกระแสโลกบริบทโลกเปลี่ยน
อืม
เขามีโอกาสได้ไปดูงานในต่างประเทศบ้างว่ากระเช้าที่อื่นเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีตั้งเยอะแยะ แล้วก็ไม่สูญเสียสิ่งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและไม่สูญเสียอาชีพมีโอกาสดีๆขึ้นมากมายเขาก็เริ่มเปลี่ยนแนวคิดจากที่หลายท่านที่เชียร์ก็ยังเชียร์อยู่หลายท่านที่ลังเลก็หันมาเชียร์
อืม
หลายท่านที่ต่อต้านก็เริ่มมีความลังเลนั่นหมายถึงว่ามีการขยับชั้นขึ้นมาจนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันล่าสุดที่ทางคุณสุดไปกับทางสื่อมวลชนแล้วก็คณะกรรมการ บอร์ดของอปทเนี่ยจะเห็นว่าประชาชนในพื้นที่แทบจะ 100% ท่านสนับสนุนและท่านเข้าใจมากขึ้นในวิธีต่างๆนะครับส่วนรายละเอียดนั้นว่าท่านสนับสนุนเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังกันต่อรวมถึงบรรยากาศในการประชุมวันนั้นด้วยครับ
อืมฮึค่ะคือจากที่สุดคือฟังจากทางผอเสร็จแล้วก็ลงพื้นที่วันนั้นแปลกใจมากเพราะว่าแรงเสียดทานณวันนี้มันเหมือนเบาบางเหมือนอย่างที่บอกว่าวัตถุประสงค์เราไปทิศทางเดียวกันแล้ว ทีนี้ในต่อไปวันที่สุดลงไปพื้นที่เนี่ยมันจะต้องมีการดูในพื้นที่ด้วยว่ามีความเหมาะสมภายใน270วันนี้จะค่อนข้างจะชัดเจนไหมคะ เราจะมี270วันที่ทางผอบอกว่า เราจะดำเนินควบคู่ไปกับ การศึกษาในเรื่องต่างๆที่มีสะท้อนกลับเข้ามามีอยู่3เรื่องวันนั้นรู้สึกตรงส่วนนี้นี่ผอได้ดำเนินการไปยังไงต่ออะคะ
ใช่ ครับก็เรียนก่อนครับผมขออนุญาตเอ่ยถึงท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะนอกจากพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยพื้นที่ก็สำคัญนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดเลยนะครับปัจจุบันรวมถึงท่านรองผู้ว่าท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้มากก็ต้องกราบขอบคุณท่านด้วยทางเจ้าของพื้นที่เองกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยท่านอธิบดีอรรถพลเจริญชันษาท่านก็ให้ความสำคัญมีการพูดคุยกับอปทตัวผมเองก็คุยกับท่านอยู่หลายครั้งทั้งทางการแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นแล้วก็จะมีการนำไปสู่การลงนาม MOU ร่วมกันด้วยระหว่างกรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกับอปท.
นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณในความร่วมมือกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเองนะครับท่านปลัดกระทรวงท่านประธานบอร์ดท่านบอร์ดเราแล้วก็รวมถึงท่านรัฐมนตรีก็สนับสนุนในทิศทางเพราะนี่เป็นเรื่องของประเทศมันไม่ได้เป็นเรื่องของตัวพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแต่มันจะเป็นกระเช้า เคเบิลคาร์แรกนะครับคุณสุดคุณตีท่านผู้ฟังที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ที่อื่นมองเป็นเรื่องโอ๊ยกระเช้ามีเป็นร้อยเป็นสิบ ประเทศไทยแต่นี่เป็นครั้งแรกของเราที่จะมีความยาว4 กิโลเมตรครึ่งพาดเข้าไปในพื้นที่แห่งชาติภายใต้การจัดการที่คำนึงทุกเรื่องเพราะนั้นคุณสุดเปิดถูกเลยครับมันมีอยู่3เรื่องที่วันนั้นทุกท่านให้ความสำคัญตรงกันตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับพื้นที่ท้องถิ่นประชาชนเอกชนพูดเหมือนกันหมดนะครับมันอยู่ภายใต้3เรื่องนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรากำลังพิจารณาควบคู่กันเรื่องที่1นะครับคือเรื่องของการเรียกว่าตัวกระเช้าเอง กระเช้าเองผมเรียกเป็นไข่แดงแล้วกัน ตัวกระเช้ายาว4 กิโลเมตรครึ่งมีเสาประมาณ12ต้นประมาณนะฮะแล้วก็พาดอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับที่ต้องรับการดูแลอย่างที่เรียกว่ามีความเปราะบางนะครับทั้งมิติของธรรมชาติมิติของสัตว์ป่าพันธุ์พืชเพราะนั้นก็เรียนว่าอันดับแรกเลยการศึกษาควบคู่คือเรื่องของผลกระทบตัวกระเช้าเนี้ย4 กิโลเมตรครึ่งเนี้ยเสาต้นที่1ไปถึงเสาต้นสุดท้ายเนี่ยอันนี้นะครับเราก็ต้องมีการศึกษาควบคู่กันอย่างที่เรียนว่า EIA ก็ต้องมีการศึกษาการบริหารจัดการสำคัญยิ่งกว่าครับพอสร้างเสร็จแล้วก่อสร้างจริงใน12ต้นนี้ใครบำรุงรักษาใคร maintenance ใคร management นะครับเสา12ต้นนี้เวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาใครจะเข้ามาทำอะไรอันนี้เป็นเรื่องที่เราศึกษาควบคู่อยู่คือตัวไข่แดง ไข่แดงก้อนที่2นะครับที่ผมเรียนว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือการบริหารจัดการข้างบนนั่นแหละ การจัดการข้างบนพอจากเสาต้นแรกไปถึงต้นสุดท้ายเสร็จแล้วมีการบริหารจัดการเรียบร้อยแล้วและข้างบนน่ะนักท่องเที่ยวไปถึงแล้วอ่ะเขาก็ต้องลงจากเคเบิลเพราะมีจุดเดียวที่จะแวะก็คือจุดนี้ลงเสร็จเขาจะเดินยังไงต่อไปดูตรงเส้นทางไหนภายใต้เส้นทางที่กำหนด ควบคุม carrying capacity พื้นที่ที่จะไปกระทบธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสัตว์ป่าหรือว่าทางเดินธรรมชาติยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องของการศึกษาอันที่สองซึ่งตรงนี้เรียนว่าอยู่ภายใต้การดูแลของเรียกว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับอาจจะต้องเรียกว่าท่านก็อาจจะกรุณาที่จะบริหารงานร่วมกับพท.ก็ต้องศึกษาก่อนว่าไปถึงแล้วคนไปไหนยังไงคนที่มีความบกพร่องร่างกายมนุษย์ล้อคนที่มีความสมบูรณ์ร่างกายเด็กผู้ใหญ่สูงอายุยังไงต่อแต่แน่นอนครับ กระเช้านี้สร้างขึ้นโดยใต้ฐานของสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดเหตุการณ์ เรียกว่าทำบางท่านพูดถึงถนนลาดยางถนนคอนกรีตอะไรแบบนั้นไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ยังให้ความเคารพต่อกฎระเบียบข้อบังคับและเคารพต่อสิ่งมีชีวิตสัตว์ป่าพันธุ์พืชทั้งหมดนะครับเขายังได้สิทธิ์ของเขาเราจะพยายามปรับปรุงให้น้อยที่สุดให้เป็นพื้นสภาพธรรมชาติมากที่สุดอันนี้ก็สำคัญไข่แดงข้างบน พอการบริหารจัดการก้อนที่3ครับคุณสุดคุณตีท่านผู้ชมครับ คือก้อนที่บริหารจัดการพื้นที่โดยรอบข้างล่างและ ข้างล่างหมายถึงก่อนไปขึ้นเสาต้นแรก จอดรถที่ไหนศูนย์เปลี่ยนถ่ายจราจรที่เราเรียก ซื้อตั๋วยังไง walk in ได้ไหมจองตั๋วล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันคุมจำนวนคนยังไง ชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายลูกหาบเดิมจะทำอาชีพต่ออะไรจะมาค้าขายของที่นี่จะขนของในเชิงราบไม่ได้เชิงแนวชันขึ้นเขานะครับแนวดิ่งนะครับทำงานอาจจะง่ายขึ้นรายได้อาจจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเอาหลักๆคือเรามี3เรื่องไข่แดงข้างบน2ครับบรรยากาศข้างบนกับบริหารตัวกระเช้าแล้วก็3ไข่ขาวรอบๆไข่ขาวรอบคือพื้นที่รอบที่ศูนย์เปลี่ยนถ่ายขนย้ายอย่างไรรวมไปถึงเชื่อมโยงไปยังอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงหรือประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง อย่างเช่นประเทศลาวยังไงนะครับก็ต้องบริหารจัดการแบบนี้ครับ
อืม ฟังแล้วแล้วก็ในส่วนที่สุดได้ลงพื้นที่ไปกับทางท่านผอเนี่ยคุณตีนะโอ้ย
ครับ
ดูแล้วเส้นทางตรงนั้นนะ ที่พิสุทธิ์คำนวณแล้วนี่ประมาณไม่ถึงเส้นทางตรงถ่ายเทสินค้าแล้วก็มีเข้าไปจอดรถอะไรอย่างเงี้ยพิสุทธิ์ว่าหน้าตรงนั้นน่าจะสร้างมูลค่ารายได้กระจายรายได้สู่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเยอะมากเลยค่ะคุณตี ในส่วนนี้นี่คุณตีมีอะไรเพิ่มเติมจากทางท่านผอไหมคะ
ครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่าสิ่งแวดล้อมที่เรา มีการวิเคราะห์วิจัยอย่างดีแล้วก็ เชื่อได้ระดับที่ดีเลยใช่ไหมครับผู้อำนวยการว่าประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรารับมือได้ครอบคลุมรอบด้านแล้วตอนนี้
ครับ ได้ครับคุณตีขอบคุณครับคำถามคุณตีสุดผมยืนยันว่ามี4เรื่อง ซึ่งตรงกับพื้นที่ตรงกับจังหวัดตรงกับทุกภาคส่วนด้วยนะ
อืม
ทุกกระทรวงทบวงกรมด้วย4เรื่องที่เน้นเนี่ยของกระเช้าเนี่ย1ก่อนเลยนะครับเรื่องใหญ่ที่สุดก่อนเลยเราไม่ได้สร้างกระเช้านะแค่กระเช้าแต่เราสร้างโอกาส
ครับ อืม
อืม
ที่จะได้รับการดูแลรักษาปกป้องนะครับเพิ่มมูลค่าอยู่4 มิติหลักๆมิติที่1สิ่งแวดล้อม
อืม
อืม
มิติที่2 คือความปลอดภัยมิติที่3คือเรียกว่าเป็นเพื่อคนทุกวัยและมิติสุดท้ายก็คือเรื่องเศรษฐกิจฐานรากและเศรษฐกิจชุมชนนะครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่คุณตีถามก่อน
อืม
ถ้าทำขึ้นมา
ครับ
ผมเคยเรียนในรายการคุณตีคุณสุดแล้วว่าเรามีเสาอยู่ประมาณ12ต้นบวกลบเสาแต่ละต้นประกอบข้างนอกนะครับพื้นที่เป็นฐานเสาใช้พื้นที่6 คูณ 6 ตารางเมตรโดยประมาณเท่ากับ36ตารางเมตร1ต้นมีอย่างเงี้ยอยู่12วง12 วงที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่แห่งชาติประกอบข้างนอกถึงเวลาปุ๊บขนย้ายขนถ่ายด้วยเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้ตัดถนนนะฮะ
อืม
โอ้สุดยอด
มาท่านนี้มาตัดถนนและเอาของขึ้นไปไม่ใช่
อืมอืม
เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันไปไกล
อืม
อืม
บริษัทที่เขาทำระดับโลกเขาก็ประกอบนอกแล้วก็ยกฮอไปตั้งเตรียมข้างล่างไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้เรื่องที่1คือกระทบกระเทือนให้น้อยที่สุด2ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราไม่ได้แค่ทำเคเบิลอย่างที่เรียนครับเราต้องมีการศึกษาตั้งแต่ชั้นดินความชัน
ครับ
contour น้ำป่าฝนแล้งนะครับอะไรยังไง
อืม
อืม
แล้วก็เรื่องที่3ที่ศึกษาคู่กันคือเส้นทางของสัตว์ป่า นะครับ
อืม
ใช่
สิงสารสัตว์ที่เขาใช้ชีวิตเดิมต้องกระเทือนน้อยที่สุดอะไรที่มันไปเหมือนกับคนข้างเด็กๆเนาะเราก็เคยเล่นซึ่งก็ไม่ค่อยดีหรอกเวลาเราเห็นมดเดินตามกันเนี่ยนะเด็กๆท่านเคยไหมเอานิ้วไปขีดขีดปุ๊บ
<laughs> เปลี่ยนเส้นทาง
มดจะไปไม่ถูกเลยถ้ามดเขาจะเดิน
อืม
วนเลยเพราะว่าเขาใช้กลิ่นนำคนข้างหน้าไม่แนะนำให้ทำนะฮะแต่หมายถึงเด็กๆเราเคยมีการคุยอย่างนี้นั่นเป็นหลัก
เล่น
ครับ
ธรรมชาตินี่เหมือนกัน ถ้าบอกว่าเสา12ต้นก็จริงนะแต่ถ้าไปปักอยู่ตรงเส้นทางที่ช้างป่านะครับสิงสารสัตว์เขาใช้เราต้องพยายามเลี่ยงนั่นจึงบอกว่ามันถึงใช้เวลาศึกษาเนี่ยประมาณ9เดือนในเรื่องนี้นะครับมันคือต้องใช้เวลาจริงๆและความสำคัญจริงๆทุกภาคส่วนแล้วก็
อืม อืม ครับ
ในเรื่องสิ่งแวดล้อมอื่นๆครับมันจะอาจจะลดจำนวนผู้คนที่เดินลงบ้างคนเดินยังมีครับเดินคนละทางที่ผมเคยเรียนไม่เห็นกันเลยครับไปเจอตรงข้างบนจุดที่เป็นเสาต้นสุดท้ายคนเดินเดินต่อขึ้นยอดได้อีกนะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยผมเรียนว่ามันเป็นการลดจำนวนการเดินเท้าแต่ถ้าท่านอยากเดินเท้าอยากจะ challenge ตัวเองได้เหมือนเดิมเลยครับเดินได้เหมือนเดิมแต่ท่านที่ไปไม่
อืม
อ่า
ได้ทุกคนต้องไปเหยียบย่ำธรรมชาติมอสไลเคนเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็จะมีการมาจัดการเรื่องธรรมชาติได้เอาสองเร็วๆนะฮะเอาเรื่องของความปลอดภัยแล้วกัน วันนั้นที่เราไปล่าสุดเนี่ยที่คุณสุดไปด้วยกันแล้วก็คุยกับพื้นที่ภาคส่วนและกรรมการ ของอปท.เราให้ความแนะนำดีมากครับ เสา12ต้นมีการสายเคเบิลในโอกาสเดียวกันมันจะกลายเป็นเสาที่ดูแลความปลอดภัยด้วย คืออย่างเช่นยกตัวอย่างมันจะเป็นเสาที่มีการพาดเรื่องของไฟฟ้า
อืม
ประปาหรือว่าสายสัญญาณโทรคมนาคมหรือแม้แต่การ drop อุปกรณ์ที่จะต้องดูแลปกป้องไฟป่าลงไปในเสาแต่ต้นให้ได้ด้วย
อืม
วันนี้นะท่านอุทยานแห่งชาติเขาแจ้งรายงานวันนั้นว่าเขามีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ไฟป่าอยู่แค่35ท่านเองนะ35คน
อืม อืมอืม
35คนดูแลพื้นที่เป็นพันเป็นหมื่นไร่เกิดเหตุขึ้นมาต้องวิ่งขนอุปกรณ์วันนี้ถ้าเกิดเสานี้เคเบิลนี้สามารถใช้ประโยชน์ดีไซน์ให้มันสามารถขนอุปกรณ์ดับไฟป่าแล้ว drop ลงบางอย่าง drop ลงไปให้ได้ในเสาแต่ละต้นเนี่ยผมว่าอันนี้มันจะช่วยเรื่องความปลอดภัยไฟป่าและสองเรื่องอย่างที่เคยเรียนฮะคนบาดเจ็บนะครับหรือแม้แต่ช้างสัตว์สาราสัตว์ท่านบาดเจ็บขึ้นมาก็ขนย้ายขึ้นลงสัตวแพทย์คุณหมอดูแลคนดูแลสิ่งมีชีวิตต่างๆได้เร็วขึ้นนี่ความปลอดภัยเร็วๆนะครับสามครับถ้าบอกว่าเพื่อคนทุกวัยก็คือผมยืนยันนะครับสิ่งที่เราตั้งใจทำว่า
อืม อืม
ตู้ทุกตู้ของเราเนี่ย จะต้องเหมาะกับคนทุกวัย ท่านจะเป็นมนุษย์ล้อท่านจะเป็นผู้บกพร่องร่างกายท่านจะเป็นผู้สมบูรณ์แข็งแรงเด็กเล็กผู้ใหญ่ท่านจะไม่มีความรู้สึกว่าท่านเข้าผิดตู้ท่านเข้าได้ทุกตู้เข้ามาเสร็จปุ๊บรู้สึกว่านี่คือ Tourism for all เพื่อคนทุกวัยจริงๆว่าไม่มีความต่างเลยแล้วก็อันสุดท้ายครับที่ผมเรียนว่าถ้าบอกว่ารายได้เศรษฐกิจจริงไหมอันนี้ก็ลองคำนวณเล่นๆนะครับวันนี้ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนี่ยท่านจำกัดจำนวนคนไว้ที่ 5,000 คนต่อวันท่านเปิด8เดือนต่อปีสถิติย้อนหลังย้อนไป5ปีเฉลี่ยเลยนะฮะประมาณปีละ
อืม
80,000 คนเท่ากับว่า 10,000 คนต่อ1เดือนนะทุกวันนี้โดยเฉลี่ยเลย 10,000 คนต่อเดือนเพราะท่านไปแล้วท่านต้องนอนพักที่พักจำกัด
อืม
ถ้าสามารถเพิ่มจำนวนได้แค่ double จาก 10,000 คนต่อเดือนเป็น 20,000 คน นะครับรายได้วันพักโอกาสมันจะเพิ่มขึ้นทันทีโดยไม่ได้หมายว่าทุกท่านต้องไปนอนพัก ท่านอาจจะไปขึ้นดูพระอาทิตย์ขึ้นท่านก็ต้องนอนข้างล่างท่านดูพระอาทิตย์ตกท่านก็กลับลงมานอนข้างล่างต่อเพิ่มวันพักเฉลี่ยตามนโยบายที่เราบอกเพราะนั้นเนี่ย
อืม
รายได้เฉลี่ยวันนี้ของคน
อืม
พี่น้องชาวจังหวัดเลยจากสถิติของกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาและการท่องเที่ยวไทยเขาบอกว่า ต่อคนต่อทริปนะคนที่เราไปเที่ยวกันเหมือนวันนั้นที่เราเดินทางไปกันกับคุณสุดเนี่ยคุณตี
อืม ค่ะ
อยู่ที่ประมาณวันละ 1,200 บาทต่อคนต่อทริป ถ้าเฉลี่ยสถิติวันนี้อยู่2วัน1คืนฮะก็เท่ากับ 2,400 บาทต่อคนต่อทริปแต่ถ้าเขาเพิ่มอีกสักคืนหนึ่งมันจะกลายเป็น
อืม
3,600 บาทต่อคนต่อทริปรายได้ที่เกิดพื้นที่ในนั้นคนที่ได้ประโยชน์รอบๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสิ่งที่เราพยายามขับเคลื่อนเรื่องกระเช้าภูกระดึงว่าเราไม่ได้สร้างแค่กระเช้าแต่สร้างโอกาสเพื่อคนทั้งมวลโอกาสเพื่อสิ่งแวดล้อมที่จะจัดการดีขึ้นโอกาสเพื่อเศรษฐกิจแล้วก็รายละเอียดต่างๆครับ
อืมในแง่ของปริมาณที่จะแออัดขึ้นไปเนี่ยตรงนี้กังวลไหมครับหรือว่ามีแผนรับรองไหมถ้าเกิดมีกระเช้าขึ้นมาอาจจะเกิดกรณีที่คนขึ้นไปเป็นจำนวนที่มากจนเกินไปเนี่ยบางครั้งแค่คนจำนวนมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะมองว่าเป็นมลพิษบางอย่างก็ได้นึกถึงสมัยภูกระดึงในยุคสมัยเอเชียนเกมปี41นั่นคือครั้งแรกที่ผมไปภูกระดึงปีนั้นเป็นปีที่หยุดเอเชียนเกมนานมากแล้วปีเป็นปีที่คนแห่ไปภูกระดึงเป็นหลักหลายหมื่นคนในครั้งครั้งเดียว
ครับ ใช่ครับ อืม อ๋อ ครับ ใช่ ใช่ใช่
นั่นคือภูกระดึงที่แออัดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา มันจะมีภาพแบบนั้นไหมฮะเราเตรียมรับมือ challenge ตรงนี้ไว้ยังไงครับท่านผู้อำนวยการ
โอเคครับผมเรียนว่าภูกระดึงที่เคยเรียนอุทยานแห่งชาติท่านจัดการได้ดีมากๆในอดีตที่ผ่านมาจนปัจจุบันมีบางช่วงที่อาจจะขยับบ้างแต่ท่าน เรียกว่า carrying capacity ความสามารถการรองรับไว้ที่วันละ 5,000 คนนะครับวันละ 5,000 คนไม่ควรเกินต่อคืนเนาะทีนี้พอมันเริ่มเกินจำกัดไม่ได้คนก็เดินเข้าไปเรื่อยๆมันจะมี2ส่วนที่ช่วยดูแลเรื่องนี้ครับ1ถ้ามีกระเช้าปุ๊บนะครับแล้วผมที่ผมเคยเรียนว่าถ้าเฉลี่ย10,000
อืม ครับ
คนต่อเดือนเนี่ยถ้ากับวันหนึ่งยังไม่เต็ม capacity ที่เขารองรับได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งมันก็ต้องมีการบริหารจัดการตั๋ว ที่จะซื้อกระเช้า
อืม
เราต้องขายออนไลน์
อืม
walk in สัดส่วนต้องชัดเจนนะครับจองล่วงหน้าแล้วก็จำนวนคุมจำนวนได้แล้ววันนี้ต้องขออภัยครับวันนี้ตั๋วขึ้นกระเช้าเต็มแล้วขอความกรุณา
อืม อ่า
อืม
พัก1 คืนนะครับ
ครับ
อืม
ที่พักวันนี้กระจายโดยรอบทั้งจังหวัดเลยแล้ววันรุ่งขึ้นท่านเชิญเลยครับตั้งแต่เช้าตรู่เช้ามืดจนกระทั่งถึงเวลาเย็นอาจจะปิดบริการในช่วงหัวค่ำอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นจำเป็นต้องคุมเรื่องของ management เรื่องของการจัดการเรื่องตั๋วโดยสาร2ครับแล้วถ้าคนเดินล่ะคุมยังไง คนเดินเดี๋ยวนี้ข้อมูลจากพื้นที่ท่านบอกงี้ครับ
อืม
ลูกหาบที่จะช่วยท่านแบกสัมภาระขึ้นไปเนี่ยคุณตีเดินมาแล้วผมรู้สึกอะถ้ามีคนช่วยเราแบกของมันก็ดีระดับหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับก็คือ ตอนนี้จากจำนวนหลักพันที่เขาเคยมีในอดีตเหลือมาเป็นหลักร้อย200เองนะฮะ ไม่เกิน 300คนตอนนี้เพราะฉะนั้น
อืม อืม
อืม
จำนวนถ้าบอกท่านอยากเดินเยอะๆแต่ไม่มีลูกหาบหลายท่านก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนว่าเรา สัมภาระเอาน้อยลงไม่ขึ้นไปพักค้างอาจจะไปใช้กระเช้าแทนก็ต้องวนกลับไปตรงซื้อการจองตั๋วกระเช้าก็ control โดยด้าน supply side อยู่ดีต้องเรียนว่ามันจะมีการ
อืม อืม
demand กับ supply มันจะต้อง match กัน perfect matching ด้วยนะครับแม้จากการเรื่องจำนวนคนครับ
อืมคุณตีก็เหมือนกับลักษณะของการทางอุทยานแห่งชาติดูแลเรื่องเกาะฮะคุณตีถ้าทางผอ
ครับ
ท่านเรียนมาอย่างนี้เนาะเพราะว่าแล้วก็มีวันหยุดของภูเขาด้วยของดอยด้วยว่าภูกระดึงมีวันหยุดพักมีการพักผ่อนเหมือนเกาะเลยไอ้ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ
ป่านี่พร้อมฟูนะ ครับอืม
ค่ะ
ครับ
งั้น
เราน่าจะใช้ได้ใช้บริการได้เมื่อไหร่ครับพร้อมพร้อมจริงๆนะเราคิดว่าถึงวันนั้นแล้วเราน่า จะบอกกับประชาชนว่าไงดี
โอเคครับก็อย่างนี้ครับผมเรียนว่าเรามีแผนงานไทม์ไลน์ชัดเจนมากนะครับ9 เดือนแรกหลังจากนี้นะครับไม่เกิน1 ปีเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาของการศึกษาดูความพร้อมเตรียมการผ่าน EIA แล้วก็เรื่องของการศึกษาโดยรอบพื้นที่ต่างๆแผนจัดการทั้งหมดนะครับใช้เวลาประมาณไม่เกิน1 ปีจากนี้นะครับไม่เกิน1 ปีจากนี้แบบก่อสร้างแล้วเสร็จ EIA ก็ต้องคุยกับทางสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับและผู้เกี่ยวข้องเพื่อให้ผ่านเรื่อง EIA 2พอผ่านแบบก่อสร้างผ่านนี้ปุ๊บก็จะเข้ากระบวนการที่2ที่สำคัญครับคือเสนอกลับไปที่ครม.ท่านเห็นชอบคณะรัฐมนตรีท่านจะเห็นชอบว่าผ่าน
ครับ อืม
EIA แล้วผ่านคณะกรรมการชำนาญการผ่านทุกภาคส่วนแล้ว ก็มาพิจารณางบประมาณก่อสร้างและคราวนี้ต้องใช้งบประมาณก่อสร้างอีกก้อนหนึ่งนะครับที่จะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ1
อืม
ปีบวกลบ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าจากวันนี้นะครับเราคาดการณ์ว่าประมาณ2 ปีบวกลบกระเช้าน่าจะเสร็จสมบูรณ์ เสาต้นแรกอาจจะเกิดขึ้นในปีเศษๆนะครับก็จะเรียนเชิญทุกท่านที่ร่วมกันต่อสู้ฝ่าฟันในพื้นที่ท้องถิ่นที่ท่านเชียร์สนับสนุนนะครับลูกหาบที่เปลี่ยนอาชีพมาดีขึ้นพ่อค้าแม่ขายทุกภาคส่วนพี่น้องประชาชนที่
อืม ครับ อืม
support หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะไปร่วมกันในวันที่เราลงพื้นที่เสาต้นแรกที่เราจะเริ่มเพราะฉะนั้นคาดการณ์เลยครับว่าประมาณปลายปีพุทธศักราช2570ครับ เข้าสู่ฤดูหนาวฤดูท่องเที่ยวนะครับอีก2 ปีจากนี้โดยประมาณหรือว่าข้ามไปต้นปี71น่าจะได้ขึ้นกระเช้าเพราะมีหลายท่านเนี่ยก็เฝ้ารอจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะทุกความห่วงใยของบางท่านว่าเอ๊ะท่านจะสูญเสียเส้นทางเดินศึกษาไหมรับรองไม่สูญเสียครับยังมีเส้นทางเดินที่มองไม่เห็นกันและกันขึ้นไปส่วนท่านที่เฝ้ารออยากกลับไปอีกครั้งหนึ่งอยากพาคุณพ่อคุณแม่อยากพาลูกเด็กตัวเล็กๆนะครับไปก็จะได้มีโอกาสนั่งกระเช้าสัมผัส
ครับ อืม อืม อ่า
เสน่ห์ของภูกระดึงและจังหวัดเลยด้วยครับ
อืม นะเราต้องจูงมือกันไปนะคุณดีนะ
ใช่ครับไม่แบบเรียกได้ว่าค่อนข้างมั่นใจเลยว่าน่าจะเกิดประโยชน์แล้วน่าจะสร้างความสะดวกหลายคนรอคอยจริงๆอย่างที่ในการบอกทิ้งท้ายตรงนี้ไปหน่อยครับฝากไว้ถึงโครงการนี้ให้ประชาชนได้รับทราบหน่อยครับท่านผู้อำนวยการครับ
อย่างที่ผมเรียนครับขอบคุณมากครับถ้าเรียนสุดท้ายคือผมเรียนว่าอปท.และภายใต้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับกำกับดูแลนโยบายรัฐบาลเนี่ยเราไม่ได้สร้างแค่กระเช้าครับแต่เราสร้างโอกาสจริงๆโอกาสที่รักษาสิ่งแวดล้อมโอกาสที่จะขยายรายได้โอกาสเพื่อคนทั้งมวลแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับโอกาสที่ทั้งสิงสารสัตว์และผู้คนจะรับในเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นในอนาคตครับก็ฝากนะครับแต่ถ้ามีข้อสังเกตอื่นใดข้อกังวลห่วงใยเชิญนะครับเราจะได้รับมาปรับปรุงในช่วง1ปีจากนี้ทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุดที่เป็นกระเช้าแห่งแรกของประเทศไทยที่มีความยาวที่สุดและเข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเป็นแห่งแรกของเราครับ
ส่งขอเน้นนิดเนี่ยส่งคำติชมได้ไปที่ www ไหนได้บ้างคะถ้าทางคนสนใจ ส่งคำแนะนำไปอะค่ะ
ครับจริงๆแล้วเข้ามาที่ทางอปท.ได้เลยนะครับจริงๆท่าน search ก็ได้นะครับว่าอปท.จะ search คำว่าองค์การพื้นที่พิเศษอะไรก็ได้มันจะขึ้นมาเป็น www.dasta นะครับ .go.th เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องจำคำก็ได้ครับท่าน search คำว่าองค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษหรือกระเช้าภูกระดึงหรืออพท.ก็ได้ครับแล้วมันจะขึ้นเว็บไซต์ท่านคลิกเข้าไปเลยรับรองไม่มีแอคหลุมครับถ้าเป็น dasta.go.th นะครับอันนี้ก็ GO คือ government ครับเพราะฉะนั้นยังไงเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้ความเห็นได้เลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ตั้นนะครับผู้อำนวยการ มากเลยครับที่สละเวลามาคุยกันอัปเดตเรื่องราวที่หลายคนก็จับตามองอยู่แล้วก็รอคอยด้วยเดี๋ยวคงจะได้มาอัปเดตกันเพิ่มเติมนอกจากนี้ด้วยรวมถึงพื้นที่อื่นๆด้วยนะที่อปท.ดูแลเพราะว่ามีหลากหลายที่ที่กำลังพัฒนาอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจริงๆเดี๋ยวคงจะได้คุยกันถัดจากนี้ไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ตั้นมากครับขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณครับคุณตีครับคุณสุท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ครับนั่นก็คือผู้อำนวยการ ศิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรผู้อำนวยการอปท.นะครับเรียกสั้นๆดีกว่าเพราะว่าชื่อค่อนข้างยาวหน่อยแต่ว่าเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงยั่งยืนพัฒนาพื้นที่ให้การท่องเที่ยวนั้นมีความยั่งยืน
ตรงส่วนนี้พี่สุดเลยมองว่าอยากจะเห็นนะโครงการกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงที่เราพูดถึงอยู่อะค่ะ
ส่วนนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz